สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกันวันนี้ อย่างที่สัญญากันไว้ วันนี้ ชั่วโมงภาษาไทยครูสายใจประภาจิต มีเรื่องเร้นลับหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาเล่าให้พวกเราฟังนะคะ บางคนไม่เชื่อ เดี๋ยวติดตามฟังนิทานของครูนะคะ แล้วนักเรียนจะเชื่อหรือไม่ติดตามค่ะ นิทานเรื่องแม่นางธรณี ในกาลครั้งหนึ่ง มีชาวนาสามคนรักใคร่กันมาก เหมือนพี่น้องคลานตามกันมา ครั้งใดมีสุขก็สุขด้วยกัน และเมื่อมีทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกัน มีอาหารก็แบ่งปันกันกิน อยู่มาวันหนึ่งในฤดูเกี่ยวข้าว ชายทั้งสามคนมานั่งคุย แสดงความคิดเห็นกันว่า หลังเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว ถึงจะมีเวลาว่าง เราควรจะทำอะไรกันดี คนหนึ่งเสนอให้ไปตัดไม้ แต่ก็ไม่ได้รับความเห็นชอบ อีกคนเสนอให้ไปยิงสัตว์ในป่า แต่ก็ไม่ได้รับความเห็นชอบอีก เพราะเป็นการทำลายล้างชีวิต แต่ที่แน่ๆ เห็นพ้องต้องกันคือเข้าป่า หลังจากการเก็บเกี่ยวข้าวในท้องนาเสร็จสิ้นแล้ว ชายทั้งสามจึงนัดพบกันเพื่อเตรียมของเข้าไปในป่าตามที่ได้ตกลงกันไว้ วันแรกที่เดินทางเข้าป่า ชายสองคนแรกแขวนพระเครื่องที่คอจำนวนมาก ส่วนอีกคนไม่มีวัตถุมงคลติดตัวเพื่อป้องกันตัวเลย ถึงตอนค่ำสองคนแรกขึ้นนอนบนห้างที่ทำไว้บนยอดไม้ใหญ่ โดยไม่ได้ไหว้พระ ไหว้เจ้าป่า ไหว้เจ้าเขา ส่วนคนที่ไม่มีวัตถุมงคลติดตัวก่อนนอนได้ไหว้พระฝากชีวิตไว้กับแม่นางธรณี ตกดึกชายคนที่ไม่มีวัตถุมงคลติดตัว ได้ยินเสียงผีป่าคุยกัน อีกทั้งชักชวนแม่นางธรณีไปอยู่ด้วย แม่นางธรณีบอกผีป่าว่า เราไปไม่ได้หรอก เพราะมีคนฝากชีวิตไว้กับเรา เราต้องคอยดูแลเขาตลอดคืน พร้อมทั้งสั่งอีกว่า ถ้าเจออาหารเอามาฝากด้วย ถึงรุ่งเช้า ชายคนที่ไม่มีวัตถุมงคลติดตัว ตื่นขึ้นมา เกิดความแปลกใจที่ไม่มีเพื่อนทั้งสองนอนอยู่บนห้าง เมื่อเหลียวมองไปข้างๆ พบว่ามีขาของเพื่อนขาหนึ่งติดอยู่ที่กิ่งไม้ใหญ่ใกล้ห้าง เขารีบปีนลงจากห้างสูงบนต้นไม้ใหญ่ และกลับบ้านได้เพียงคนเดียว เป็นไงคะ จบไปแล้วใช่ไหมนิทาน หลายคนบอกว่าเชื่อเลยครับครูเรื่องจริง เห็นไหมคะ โบราณโบราณสอนเรามาว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นอยู่คู่คนไทยเสมอมา เพราะฉะนั้นนักเรียนเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ จะไปขึ้นเขาจะไปลงแม่น้ำขึ้นห้วยพักตากอากาศที่ไหน ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรืออยู่ที่บ้านก็กราบพระก่อนนอนด้วยค่ะสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูต้องไปก่อนแล้วเรามาทายกันนะคะว่าชั่วโมงหน้าคุณครูมีอะไรมาฝากกับพวกเรา สวัสดีค่ะ